สวัสดีค่ะ Plant Based วันนี้นะคะ มาทำ2เมนูจากวัตถุดิบอโวคาโดนั่นเองค่ะทุกคนมีอโวคาโดแช่แข็งติดอยู่ในตู้เย็นก็เลยเอามาทำเมนูนะคะ มันจะได้ไม่เก็บนานเกินไปนะ เพราะว่าเก็บนานๆมันก็เริ่มดำเนาะ ส่วนเมนูแรกเนี่ยนะคะก็จะเป็นคล้ายๆ toast ข้าวโอ๊ตประมาณนั้นเนาะเราใช้กล้วยน้ำว้านะคะ ที่กินไม่ทันเนี่ย4ลูกบดให้ละเอียดนิดนึง จากนั้นใส่ควินัวเฟล็กแล้วก็ข้าวโอ๊ตค่ะ ส่วนผสมกะเอาได้เลยนะคะทุกคน คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราจะทำคล้ายๆคุกกี้นะคะ จะเอาไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมันใครจะอบในเตาอบก็ได้ค่ะ ก็จะทำ4ชิ้นก็จะได้ชิ้นหนานิดนึงนะคะ อบจนมันแห้งนะคะ ตามต้องการได้เลยเนาะ จากนั้นเราจะเอาออกมากลับด้านนะคะ ให้มันแบบสุกทั่วถึงค่ะ จริงๆมันก็ทานได้แล้วนะ เพราะว่าข้าวโอ๊ตกับกล้วยนี่มันสามารถทานแบบไม่ต้องผ่านความร้อนก็ได้นะคะ ระหว่างรอเดี๋ยวเราก็จะเอาอะโวคาโดแช่แข็งนะคะ เริ่มดำแล้วเนาะ บีบมะนาวโรยเกลือค่ะ แล้วก็ บดให้แตกๆค่ะ เพื่อที่จะเอาไปทากับตัวที่เราทำเมื่อกี้นะคะทุกคน จากนั้นนะคะ เอามาทาตรงข้าวโอ๊ตกับกล้วยที่เราอบไว้นะคะ นี่เลย เอาอะโวคาโดที่บดเมื่อกี้ทาลงไปค่ะ ก็จะเข้ากันพอดีนะคะ เพราะว่ากล้วยเขาจะมีความหวานอยู่แล้วเนาะ ก็เป็นอาหารว่างได้ดีนะคะ ส่วนที่2ก็ง่ายๆค่ะ ก็กล้วยแช่แข็งกับอะโวคาโดแช่แข็งนะคะ เราจะนำมาปั่นค่ะ ใส่นมอัลมอนด์ 180 ml นะคะ ทุกคน ส่วนผสมทุกอย่างก็กะเอาได้เลยเนาะ จากนั้นก็ปั่นให้เข้ากันเลยค่ะ วัตถุดิบก็มีแค่3อย่าง ปั่นออกมาอร่อยมากนะคะทุกคน แต่เครื่องปั่นสูตรนี้แนะนำให้รีบกินนิดนึงนะ ถ้าทิ้งไว้นานมันจะเริ่มสีแบบคล้ำๆนิดนึงนะคะ ไปทำทานกันค่ะ